สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักแพงจ้า เสียงเพียวเมืองสกลนครครับ
ไม่ใช่จืน.com ค่ะ
มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณแม่บ้านเฮาชาวโคราชเมื่อในบรรยากาศดีๆยังเจอกับไก่ภูเขานะแม่เนาะ
ไก่ภูเขา
เอามาเบิ่งไหนอีแม่ครับกับเจ้าแม่
บังตัวเราข่อยกับเราผู้ใดสิเฒ่าก็กัน แม่จ๋า
<laughs>
ชื่อว่าจังไหนแม่
แม่สวัสดีนะแม่เด้อ
จ้า
แม่ก็
แม่ยายกลม
แม่กลม
แม่ยายกลม
จ้า
เออแม่ยายกลม
อายุจักปีเนี่ย
84
48 ปีปีนี้
แม่นี่กำลังเป็นสาว
เออ ครับ
เรียกว่าแต่บ่ทันเฒ่าเนาะ
แม่นแข็งแรงอยู่
ลูกก็จนว่าเบิดบ้านเบิดเมือง
พูดน่ะ
ครับแม่เอ้ย แม่ใส่เบิดจะขวดละเทียนหลงนี่
โอ้ยบ่เพิ่นเบิดมาตั้ง10กว่าแล้วจ้า
10 กว่า
กินมาหลายปีแล้วตัวเถอะเนาะ
จ้ากินมาตั้งได้2-3 ปีนี้แล้ว
2-3 ปีแต่
จ้า แม่เอ้ยจังไหนจังนั้นมากินเทียนหลงเอกการเจ็บปวดอีหยัง
เอ้า
การอีหยังแม่
แต่ว่าที่แรกก็เป็นความดันเนาะจ้า
ความดันจ้ะ
เป็นความดันกันแต่ว่ามากินเอาไอ้หยังมากินก็บ่หายเอาหยังมากินก็บ่หายก็ลุกบ่ได้ไปบ่ได้
โอ้
นั่งอยู่กับหม่องนอนอยู่กับหม่อง
เออ
ก็มากินอันนี้ก็ลุกขึ้นไปได้มาได้ก็ย่างไปหาลูกก็ไปได้
โอ้
แต่ว่า
นี่แม่กินจักขวดจังมีอาการแบบย่างไปได้
โอ้ยก็จักว่ามันเบิดจักขวดแล้วเนาะ
กินเรื่อย
กินเรื่อย
อยากกินไปเรื่อยๆไป
ๆกินข้าวแซ่บบ่แม่
ข้าวน่ะก็ล้างเที่ยก็แซ่บล้างเที่ยก็บ่แซ่บ
โอ้ยธรรมดา
เป็นธรรมดาคนเฒ่าเนาะ
เนาะนอนหลับแซ่บบ่อีแม่บ่เนี่ย
ก็นอนหลับดีอยู่
นี่
แต่เลขตัวไหนงวดนี้
โอ้ย
84
มันถามตัวเลขกันก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
84 ล่ะอีแม่นี่ล่ะอายุอีแม่นี่ล่ะอีแม่ได้ยินข่าวจากไผหรือว่า มีคนแนะนำหรือว่าฟัง
บ่มีไผสิแนะนำแต่ว่าได้ยินในวิทยุแล้วก็เลยให้โทรไปหากันเลย
โอ้โทรไปละบัดนี้
เริ่มแรกนะ
สั่งไม่ทันละจะขวดแม่
เริ่มแรกนั่นก็อันที่แรกกับเพิ่นก็อยู่นี่เนาะ
จ้าจ้า
เพิ่นอยู่ไอ้อีหยังก็อัน
ที่คิวนี่บ่
สีคิ้วนี่ล่ะแล้วบาดนี้ไปบาดนี้เพิ่นก็ย้ายหม่องมาอยู่ทางนี้
จ้ะ ง่ายหมองไหม
จ้า แล้วก็ไปเอาทางนี้ละสองเที่ย
จ้า
สองเที่ยสามเที่ยเที่ยละสองขวด
จ้ะ โอ้ยละสองขวด
ที่นี่ก็เพิ่นก็มาแถมผ้าแถมเสื้อให้บ่
อาการของความดันของอีแม่วานี่มันเป็นลักษณะจังได
มันก็เมียแหละมันก็หอบก็มึนหน้ามึนตา
เป็นวิงเป็นเวียนเป็นสารบาดนะแม่เนาะ
ขา
เป็นลมเป็นหยังก็ล้มก็เป๊ะก็ป้าไปเฮ็ดหยังก็บ่ไหว
ครับ
ขาแม่กลุ่มปวดบ่
อันขานี่ล่ะมันปวดขานี่ล่ะ
ปวดแห้งแม่นบ่น้ำ
จ้าปวดขา
ย่างก็บ่ได้
บ่ได้
ความดันบ่
จ้า
พอมากินแล้ว
ขึ้นหัว
เออ
มาขึ้นหัวขึ้นหยัง
พอมากินแล้วตอนนี้เศร้าปวดได้บ่แม่
จ้า
เศร้าปวดเศร้าวิ่นเศร้าเวียน
มันก็เศร้าปวดฮะก็ไปได้มาได้
ฟ้อนก็ได้
ได้อยู่
<laughs> บัดนี้บอกพี่บอกน้องบอกต่อๆกันไปบ่
แต่ว่าย่างก็บ่แข็งดอก
เวลากินแล้วมีอาการดีขึ้นจังซี่บอกบ่บอกต่อๆกันไป
ดีขึ้น
ก็บอกคือกันก็บอกคือกันนั่นแหละ แต่ว่า จักเพิ่นสิเอาเลี้ยงหรือบ่เอาเลี้ยงเท่านั้นล่ะ
กะซ่างเพิ่นก็ขอแต่ว่าได้บอกให้เพิ่นฮู้
จ้า
เพิ่นกินแล้วเพิ่น
ก็บอกว่า โอ้ย ก็กินอันนี้ละมาตั้งแต่ใดเท่าใดเนาะ กินมาเบิดหลายแล้ว
จ้า
จ้า
เลย
โลด
ก็เลย
แล้วบัดนี้
ไปได้มาได้
ประทับใจบ่สำหรับ
ก็คักกะใจอยู่เด้ล่ะ ก็ใจสิกินอยู่
ประทับใจเลยแม่นบ่
จ้า
กินอยู่ตลอดแม่นบ่
กินตลอดบ่ขาด
เอา ให้อีแม่กลมบอกพี่น้องบ้านเฮาผู้เบิ่งพักเบิ่งผ่านทางทีวีแน่
จ้า
พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเฒ่า ผู้ใดแก่ ผู้ใดบ่สบาย ให้มาใส่เทียนหลงเด้อ เอาแม่บอกแน่
ความดันหรือปวดขา
ผู้ใดก็ได้ คันอยู่ดีมีแฮงก็อยากกินอันนี้ก็ส่งให้เซาซะเด้อ พี่น้องคนใดก็ได้ ให้มาเอาอันนี้เด้อไปกินน่ะ คันอยากส่วงอยากเซา
คือจากแม่กลมนี่ปวดขานะแม่เนาะ ฉันนี่ปวดขา
ปวดขา ปวดแขน ปวดขา นี่ก็ได้เป็นเบิด มึนหน้ามึนตาก็หาย
ความดันพร้อม
จ้า ความดัน ดันขึ้นมา โอ้ยเนาะ อีฉันก็นอนบ่ได้แล้ว
นั่นแหล้ว
เอ็ดลูกก็จนได้นั่งเฝ้า
จ้า
มันเป็นจังซั่นก็มันน่ะ
พี่น้องมากินนำ
แต่ว่าอันมากินอันนี้แล้วมันก็อยู่ได้ไปได้
จ้า
จ้า
กินคืออีแม่นผมเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
ครับ
เห็นบ่ เราปวดขา เราไปไสมาไสบ่ได้ เราเป็นความดัน
จ้ะ
วิงเวียนศีรษะ กินข้าวบ่แซ่บ ไปยากมายาก
จ้ะ
กินเบิด 4-5 ขวด
โอ้ย บ่ว่าแต่ 4-5 ขวดแล้ว
ช่วง 4-5 ขวดแล้วมันมีอาการแบบดีขึ้นแล้วแล้วก็ยังบ่หยุด
จ้า
เรากินไปเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆ ไป ว่าแต่ขาดบ่ได้ กินเรื่อยไปนะ สุกเช้าสุกแลง
ครับ
เบิดละสั่ง เบิดละสั่ง
เอา ให้อีแม่อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงนะแม่เด้อ สาธุ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกเต้าแม่ครับ
ให้ส่วงให้เซาไปซะเด้อ
สา
สาธุคุณแม่ครับ <laughs> อโรคยาปารามาลาภา พี่น้องครับ ความบ่มีโรคไปอ่านไปเสือพี่น้องครับ ให้ร่างกายแข็งแรงคนเฮาครับ นะครับ อย่าปล่อยเจ้าของเจ็บเป็นอุ่นคอยปวดก็รักษา เอาสมุนไพรเทียนหลงนี่นะครับ ไปบำรุงรักษาร่างกายคนเรานะครับ
แม่น
ครับ ทุกอีแม่ครับ